สวัสดีค่ะ เอจังค่ะ
สวัสดีค่ะจ้าจังค่ะ
Omiyage Japan ですวันนี้เอมีน้องสาวนะคะ มาให้ทุกๆคนรู้จักด้วย งั้นอยากจะให้น้องแนะนำตัวก่อนละกันนะคะ
ชื่อน้องจาจังค่ะ ชื่อจาจังนะคะ จากช่อง Okusanlife ค่ะ
น้องจารู้จักช่อง
<chuckles>
Omiyage JAPAN พี่เอทากะได้ยังไงคะ
เห็นจากใน YouTube นั่นแหละ มันลิงก์กันมานะคะทุกคน เราก็แบบ
อืม
มันเจอกันอะ มันเจอกันได้ไงก็ไม่รู้ เราเรียกว่าพรหมลิขิต
เอ้ยน่ารัก
<giggles>
แล้วติดตามพี่เอกับพี่ทากะมานานยังคะ
ประมาณแบบเราเพิ่งมาเจอกันประมาณเท่าไหร่เดือนกว่าๆเนาะ
อืม
เดือนกว่าหรือ2เดือนเนี่ย คือไปอยู่ที่ไหนมาไม่รู้แล้วเราก็อ้าวเฮ้ย่มาเจอกันเฉยเลยแล้วบ้านอยู่ใกล้กันด้วยนะ
อืมใช อืม ใช่
โอ้ น่าแบบน่าตกใจมาก
แล้วก็ที่สำคัญคือน้องจาอยู่ Kyoto มากี่ปี
เกือบ6ปีนะคะเกือบ6 ปีก็เกือบ6 ปีเหมือนกัน
6 ปีนี่ก็6 ปีแสดงว่าเรามาอยู่ที่เกียวโตเนี่ยประมาณเวลาเหมือนกัน
เออ
แต่ว่าเพิ่งจะมารู้จักกันเจอกันเนี่ยประมาณ1เดือนที่แล้วเองเนาะคือแบบแปลกใจมากอ่ะ
ใช่ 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 เราน่าจะเดินสวนกันหลายรอบแล้วแหละแต่ว่า
อืมแล้วบ้านเราอยู่ใกล้กันมากเลยนะคะ
เออ ใช่
คือนั่งรถเมล์ก็แบบแป๊บเดียว
ใช่พี่เอขับรถมาหาจาแค่กี่นาทีเอง
เนาะ 10-20 นาทีเอง
ใช่
ใช่
ใกล้มากทุกคน
อืม แล้วตอนนี้น้องจาทำงานอะไรอยู่บ้างคะอยู่ที่เกียวโต
ตอนนี้จาจริงๆแล้วจาเนี่ยยึดอาชีพหลักคือแม่บ้านนะคะ แล้วจาก็ทำงาน
อืม
อืม
พาร์ทไทม์ด้วย แล้วจาก็ทำ
อืม
อืม
เว็บไซต์ด้วยนะคะพาร์ทไทม์นี่จาทำพาร์ทไทม์ทำความสะอาดโรงแรมนะคะชื่อดังของ Kyoto เลย
อืม
ขยัน
นะ เออบอกชื่อได้ไหม
อืมขยัน ได้ได้
อืม
ได้ไหมอะอยู่โอคุระนะคะ
โอ
อยู่โรงแรมโอโคระ
<chuckles>
้
ใช่ใช่อยู่โรงแรมโอคุระ
อืม
ดีมาก
แล้วก็อะไรอะทำเว็บไซต์นะคะมีเว็บไซต์จะด้วยบ้าๆบอๆ
ค่ะ
japan.com นะคะแล้วจากก็วาดรูปแจก
ค่ะ
อืม
ฟรีด้วยทุกคนทุกคนสามารถไปโหลดฟรีกันได้ใช้ฟรีเลย
โอ้ย
ก็ดีเลย
ไม่มีข้อจำกัดเลยนะคะ okusangpic.com ค่ะไปเช็คกันได้นะ
อืม
อืม
ทุกคน
อื
วันนี้วางข้างบนตลอดที่นี่
ม
<laughs> หรือว่าที่นี่
<laughs>
<laughs> เยอะนะเยอะเลยยาวเลยอาชีพจะยาวมาก
<laughs> เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าทำ YouTube มาเนี่ย เจอคนที่เป็น
ค่ะ
YouTube เหมือนกัน
โอ้
แล้วอยู่ Kyoto เนี่ย รู้สึกน้องจาจะเป็นคนแรกนะทากะปกติยูทูบเบอร์ที่เป็นคน
โอ้
Thai อาศัยญี่ปุ่น ถ้าเอกับทาการู้จักจะเป็นแบบจังหวัดที่ไกลออกไปอ่ะ
โอ
เป็นน้องจาแบบ
้
คนแรกที่แบบอยู่ Kyoto เอก็เลยแบบดีใจมากๆเลยเนาะ
โชคดี
เฮ้ยจะดีใจกว่าดีใจกว่า
อืม ดีใจ
เออจะดีใจกว่าดีใจกว่าดีใจกว่า
ดีใจ
เขิน
ก็ยังเขินกันอยู่สองคนไมาและที่สำคัญคือแบบแม่น้องจาก็แบบติดตามเอด้วยอะไรเงี้ย
เขิน เออ
โอ
คือมันแบบว่าเออลิงก์กันหมดเลยคือแบบโอ้ดีใจมากๆเลยค่ะ
แฟนคลับแฟนค้ลับ เออแฟนคลับ แม่ดูประจำอ่ะบางทีพี่เอนะอัพคลิปแล้วใช่ไหมจายังไม่ทันได้ดูเลยแม่แบบไลน์มาแล้วอ่ะจาดูหรือยังดูหรือยังเนี่ยคลิปมาแล้วนะแม่ชอบมากเลยดูก่อนดูก่อน
อืม อืม แม่ดูแล้ว <laughs> เออ ขอบคุณแม่
<laughs>
แล้วก็โอ้แม่
นะคะ นี่ขอบคุณแม่ทางนี้เลยขอบคุณมากค่ะ ต่อไปจะมาแบบสัมภาษณ์น้องจานิดนึงเกี่ยวกับชีวิตในญี่ปุ่นนะว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เข้าหมดจริงจังเลยเนี่ย
อ่ะ
เข้าหมดจริงจังเลยเขิน
<laughs> คำถามแรก มาอยู่ญี่ปุ่นมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
happy ดีไหมชอบไหมชอบประเทศญี่ปุ่นไหมคะ
happy ไหม ชอบนะถือว่าชอบมากแต่ว่าตอนที่อยู่อะ3 เดือนแรกทุกคนร้องไห้เกือบทุกวันเลยเพราะว่าคิดถึงบ้านแต่เชื่อว่าพี่เอ
อ๋อ
อ๋อ
คิดถึง
น่าจะเป็นเหมือนกันนะ
อ่าคิดถึงแม่
เนาะ
จริงจริง
คิดถึง
เออ3 เดือนแรกคือแบบร้องไห้แบบคิดถึงบ้านแล้วก็อยากกลับ
อืม อืม
Thai ด้วยตอนอยู่แบบช่วงปีแรกนะอยากกลับ Thai มากๆเลยแต่ว่าพออยู่ไปนานๆพอเข้าสักปีที่5-6เงี้ยเริ่มแบบ
อืม
อืม
เฮ้ยอยู่แล้วเริ่มชินไง
โน อ๋อ
เออเริ่มแบบอยู่ที่นี่มันเหมือนกลายเป็นไลฟ์สไตล์ของเรานะแล้วพอกลับไปที่
อืม
Thai เรารู้สึกว่าที่ Thai อะเป็นวัฒนธรรมที่เริ่มต่างจากสิ่งที่เราเป็นแล้ว
อ
เข้าใจไหมจะพูดเข้าใจยากไปไหมอะ
ื ม เข้าใจเข้าใจ
เนาะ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 
อืม
เออ
เออเออ
น่าจะรู้สึกไม่เหมือนกับกันกับนักเรียนมาที่
เออ
ใช่
นี่
ใช่
มีครอบครัว
เพราะว่าเราอาศัย
ใช่ใช่
แล้วอืม
อืม
ใช่ใช่ใช่
แต่งงานแล้ว
อืม
ใช่ใช่แต่งงานแล้วเราก็เลยต้องแบบเหมือนปันชีวิต50%ของเราให้กับสามี
อืม
สามี
เรา
อืม
ด้วย
ใช่
อืมอืมใช่ใช่ใช่
อืม
อืม
เนาะ
เออเพราะจะแต่งงานกับคนญี่ปุ่นนะคะทุกคน
เออ
เออ
ใช่ ใช่เลย
แล้วอยู่ญี่ปุ่นมีลำบากไหมลำบากเรื่องอะไรที่สุด
ลำบาก
อืม
ความลำบาก
ลำบากเรื่องอะไรที่สุด
วัฒนธรรมไม่เหมือนกันลำบาก
อืมอาหารการกินไหมอาหารการกิน
ตอน อาหารการกินเอออาหารการกินจ้ะกินของดิบไม่ได้เลย
โอ
โอ
เออข้องดิบปลาดิบอะไรเงี้ยไม่ได้เลย
้ น้องไม่กินปลาดิบ
ญี่ปุ่นเยอะ
อื
ใช่แต่ญี่ปุ่น
ทุกร้าน
ม
เยอะแต่เมื่อกี้ลองพี่เอเนี่ยพาเปิดโลกอาหารมากเลยค่ะทุกคนบอกว่าพา
อืม ใช่เลย
ดีใจ
จะกินปลาดิบอะอร่อยหลายอย่างเลยเออ
อื
อืม
เปิดโลกมากนะ
ม
เนาะดีนะ
คะ
อืม
ปลาดิบในเรื่องอาหารเนี่ยเป็นปัญหา
อื
อืม
อย่างเดียวแหละเอออย่างอื่นไม่ค่อยมีแล้วแหละเนาะ
ม เนาะ
หาอาหารแต่ยากใช่ไหม
เออใช่ใช่เออหาอาหาร
อืม
Thai ยาก
เนาะ
อืมแล้วภาษาญี่ปุ่นน้องจาได้ระดับไหนสื่อสารได้ระดับไหนคะ
ยากมาก สื่อสารประมาณ N3 ค่ะ
โอ้ดีเลย
อ๋อเก่งนะ
เออประมาณ N3
เก่งเก่ง
มีเอ็นอะไรบ้างอะ
ยังไม่รู้เรื่องเลยลืมไปแล้วทุกคน
ห้าสี่สามสามเฮ้ยระดับกลางแล้วนะโอเค
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เออฮะ
เลย
หนึ่งกับ professional
อืมอืมเก่ง
อืม
ไปที่ผ่าน2 1
อืมแต่
เป็น
<laughs>
พยายามสองดีนะ
เอ
เอ
สอง
อ
อ
อืม
ค่ะ
อืมอยู่ญี่ปุ่นมีอะไรเสียใจไหมแบบเศร้าใจเสียใจมีไหมคะ
มี มีมากๆเลยค่ะเพราะ
โอ้
คือว่า
ว่า จาจาเคยทำงานประจำในญี่ปุ่นด้วยทุกคน
อืม
จาไม่บอกนะว่าทำงานที่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอะรู้สึกว่าเราอะเข้ากับระบบการทำงานบริษัททางเนี้ยไม่ได้
อ่า อืม
รู้สึกว่ามันกดดันแบบมากๆเลยอะทุกคนกดดันมากๆเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาตั้งใจทำงานมากไงแล้วพอเวลาที่เราทำงานอะไม่ถึงมาตรฐานของเขาอะเราก็จะโดนแบบ
อืม อืม
โดนว่ามันทำให้เราแบบท้ออะทุกคน
อืม อืม
คือเรารู้สึกว่าพอเวลาเราทำอะไรที่ดีๆแล้วมันทำดีเสมอตัว แต่ทำผิดนิดหนึ่งก็คือโดนแบบโดนกดแล้วเราก็เลยรับไม่ได้นะคะคือมันอาจจะผิดที่เราไงว่าเราอดทนไม่พอหรือเปล่าหรือเราไม่ชินกับวัฒนธรรมทางนี้ไงแต่ก็เลยเออลาออกมาอยู่บ้าน
อืม อืม อืม
<chuckles> แล้วก็ทำงานพาร์ตไทม์ <chuckles>
<laughs> อืมอืมอืม
นะคะ
อืม
เรื่องการทำงานญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเคร่งว่าไหม
อืม ใช่เคร่งมากเราก็ไม่ชินอะ
จริง งั้นเป็นพาร์ทไทม์ happy กว่าใช่ไหมคะมีความสุขกว่า
happy มากแฮปปีมากใช่
อื
เลือกได้ทุกอย่างทุกคน
งั้นเรื่องแปลกใจมีไหมคะในญี่ปุ่น
เรื่องแปลกใจมีค่ะมีอันเนี้ยจะแปลกใจตอนที่จะไปเจอแบบครอบครัวคนญี่ปุ่นครอบครัวของโคจังครั้งแรก
อืม อืม
แล้วจาทำอาหารไทยให้เขากินกันแล้วจาก็หุงข้าวด้วยนะแล้วก็ทำกับข้าวด้วยหลายอย่างเลยแล้วจาก็เอามาเสิร์ฟแล้วตอนนั่งกินกันน่ะไม่มีใครกินข้าวเลยอะกินกับกันหมดเลย
อืม อืม ก่อนอ๋ออะแล้วข้าวอ่ะ
เออกินกับกันก่อน ข้าวกินทีหลังสุด
อ๋อกินกับข้าวก่อนแล้วข้าวกินทีหลัง
เออ ใช่ ข้าวกินทีหลัง
เบรก
อ๋อ
สุดสำหรับเราคือเราอะเอามาเสิร์ฟเนี่ยให้กินกับข้าวกับตัวข้าวถูกไหมแต่เขากินกับอะกัน
อืม
อืม
จนหมดแล้วเขาก็เหมือนกับ
กินข้าวทีหลัง
เออกินข้าวทีหลังแล้วเขาอึดอัดอะว่าทำไมเหมือนกินไม่อิ่มอะไอ้เราก็เลยรู้สึกเกรงใจไง
<laughs> น่ารัก อ๋อ เออ
เอออันนี้หนึ่งอย่างแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตอนเวลาที่จาเนี่ยกินข้าวกับโคจังใช่ไหมคะคือคน
อืม
Thai เราอะจะทำกับข้าวที่เป็นกับๆวางบนโต๊ะแล้วก็กินด้วยกันใช่เปล่ากินข้าวไปด้วยกับไปด้วยแต่โคจังอะครั้งแรกๆที่จาแบบทำอาหารให้เขากินน่ะ
อืม อืมอืม อืม
เขากินกับหมดเลย
อืม
จายังไม่ทันได้กินอะไรเลย
อ๋อจะกินกลับก่อน
เออ ใช่กินกับก่อนแล้วกินข้าวทีหลังซึ่งเขาก็ไม่รู้วิธีการกินของคน
อ๋อ
Thai ไงว่าต้องแบบกินข้าวกับกับพร้อมกัน
กับข้าวอ๋อเออเออเออ
คน Thai กินแบบจานเดียวรวมกันใช่ไหม
ใช
อืมแต่ญี่ปุ่
่
อืม
นชอบกินหลายอย่างใช่ไหมอ๋อ
ใช่คราวนี้ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่ทำกับข้าวเป็นเซตๆแยกกันไปเลย
อ๋อ
ได้ไม่ตีกัน
ใช่คนญี่ปุ่นกินเล็กๆเล็กๆนิดหน่อยก่อนนิดหน่อยก่อนใช่
อ๋
เออ
อืม
อ น่ารักเชียว
เนี่ยค่ะเป็นเรื่อง
อืมใช่
อืมโอเคงั้นเรามาฟัง
ได้ได้
เรื่องเกี่ยวกับการเที่ยวในญี่ปุ่นบ้างนะคะน้องจาเคยไปเที่ยว
ค่ะ
จังหวัดอะไรบ้างในญี่ปุ่นลองยกตัวอย่างให้ พี่เอฟังเช่นอะไรดี
ได้ได้จาเนี่ยเคยไป Kyoto แหละนะที่หนึ่งนะคะที่เราอยู่เกียวโต
อ่า ค่ะ
ฟุกุโอกะนะ
โอ
อ๋
คะ
้
แล้วก็ฮอกไกโด
อ อ๋
ฮอกไกโด
แล้วก็
อ
นาโกย่า
อ่ะดีเลย
อ๋อ
นาโกย่า
อ่า
แต่ที่อื่นจะจำชื่อไม่ได้แล้วอะประมาณนี้นะคะเหมือนนางาซากิก็จะเคยไปแต่จำไม่ได้อะ
ค่ะ
อืม
อ
ว่าเคยหรือเปล่า
ื
นานแล้วนะคะ
ม
อืม
ถ้าหากว่านับเอาตามสี่อันอย่างเงี้ยที่ชอบที่สุดก็ต้องเป็น
อืม อืม
Kyoto แหละจริงๆนะ
โอ
เอ
อ๋อ
้ยดีใ
อ ช
ดี
จ
อบมากชอบมากจริงๆอันดับสองเนี่ยให้เป็น
ดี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 
อืม
ฮอกไกโด
อ่า
ใช่ อร่อยอาหารก็อร่อย
อันดับสามให้เป็นฟุกุโอกะ
อืม
อื
ประมาณ
อืม
ม
นี้นะคะแต่ว่าที่ชอบที่สุดก็ที่นี่แหละ
อืม
Kyoto
อืมอาหารก็คนละจังหวัด
อ๋อ เนาะอาหารแต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
เออ
ใช่
คะในญี่ปุ่น
ใช่ รู้สึกว่าอาหารที่คล้ายคล้ายที่ Thai สุดจะเป็นของนาโกย่า
อ๋
อร่อยนะมิโซะมิโซะ
อาจะเป็น
มิโซะ
อ
ของนาโกย่า
カツピッไก่ทอด
อ๋อ
แต่ว่า Kyoto เนี่ยสนุกกว่าเรารู้สึกว่า
อะไร
Kyoto เนี่ยมีครบรสนะทุกคน
อืม
อืม
เราได้ความเป็นแบบเป็นเมืองเก่าเราก็ได้นะหรือว่าใครอยากจะชอปปิงย่านชอปปิงก็มีนะทุกคน
อืม อืม
京都พอดี
ใช่
อืม
พอดีครับ
เออแล้วจะใส่ชุดกิโมโนออกไปเดินน่ะก็ไม่ได้แปลกด้วยนะ
อ
อืม
คือดีมากที่
ื
Kyoto เนี่ยดีมากๆแล้ว
ม
อืม
ทุกคนดูค่ะมีทะเลสวยงาม
อืม
<laughs> ใช่
เออจะเอา feel ไหนคือได้หมดเลยอะ
ใช่
อืมงั้นใน Kyoto ที่ที่น้องจาอยากแนะนำที่สุดสำหรับเราคน
ค่ะ
Kyoto อยากจะ
สำหรับเราคน Kyoto
แนะนำอะไรดี ถ้ามา Kyoto ไปที่นี่ดีเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว ไปที่นี่ดีเลยนะถ้าหากว่าใครที่ชอบสำหรับคน
อืม
Thai อ่ะที่ฮิตๆที่จะไปกันน่าจะเป็นแถบกีออง
กิยอง
อืมใช่แถบกีอองคือรู้สึก
อ๋อกิยอง หมู่บ้านเก่า
อืม
ครบรสครบรสแถบกีอองเนี่ยคือได้กินได้เที่ยวได้แบบมีมุมถ่ายรูปสวยๆแล้วก็มีร้านเช่ากิโมโนเยอะด้วยค่ะ
อื ม อ๋
แถบนั้น
จริงจริงจริงอืม
โอ้
อ
มุมนั้นคือได้เลยแต่ถ้าหากว่าใครอยากแบบว่าเที่ยวแบบเขาเรียกว่าเป็นสายแบบ backpack อะ แล้วก็หาอะไรแปลกๆก็ที่นี่ก็เหมาะนะ
ธรรมชาติหน่อย อีเนะอามาโนะ
เออเราก็ชอบนะอีเนาะ
ใช่แต่ถ้ากไม่อยากอาศัยกิยองนะคนอยู่
เนาะอืม กิยองคนเยอะอืม
<laughs> เที่ยวดีใช่
อืม
อืม เนาะ
ใช่ที่กีอองมีวัดด้วยแถวๆนั้นใช่ไหมคะมีวัดมี
ค่ะ ใช
อืม
ศาลเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
่ อืม
เยอะมาก
เนาะโอเค คุยกับน้องจาสนุกมากๆเลยได้รู้
อ่าดีมาก
แบบว่า
อืม
คน Thai ที่อาศัยญี่ปุ่น
อืม
คนอื่นรู้สึกยังไงบ้างเช่นกันนะใช่ไหม
ครับ
งั้นพี่เอถามน้องจาว่าเจอทากะแล้วเขาพูดภาษา
ๆค่ะ
Thai ของเราได้ขนาดนี้น้องจารู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ
ต้องบอกว่าประทับใจมากๆนะคะโอ
น
อ๋อ
๊ยเฮ้ยประทับใจจริ
ะ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
งๆประทับใจจริงๆเรารู้สึกว่าปกติแล้วคนญี่ปุ่นที่พูดอังกฤษก็หาได้น้อยแล้วใช่ไหมทุกคน
<laughs> ค่ะ อืม
ใช่ครับ
แล้วพูดภาษา Thai อีกอะ
อืม
เฮ้ยนี่คือแบบหนึ่งในล้าน หนึ่งในล้านทำให้เราแบบเรียกว่าสื่อสารกันได้มีความง่ายแล้วก็เข้าใจได้มากขึ้นอะคือ
<laughs> เออ ค่ะ
อืม
หาได้น้อยมากๆเลยนะคะแล้วก็พี่ทากะเป็นคนที่ใจดีใจเย็นนะคะน่ารักมากๆคือแบบพี่เอ
อืม <laughs>
ไอครับ
นะ พี่เอนะบอกว่าเอออย่างงู้นอย่างงี้อย่างงู้นอย่างงี้พี่ทากะคือเข้าใจครับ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 เออครับ
ขับอันเดียว
อืม
อืม
อย่างเดียวเลยน่ารักอะน่ารักแล้วก็ตามใจน้องๆสุดๆเลยคือ
อืม
<laughs> เนาะ
เยี่ยมมาก
ว้า
ว้าวเลย
ว้าวเลยครับ
<laughs> อะไรทำพร้อมกันไหนทำพร้อมกัน
อีเซ
<laughs> อะ
เนอะได้
โนเด ว้าวเลยครับ
ว้าวเลยค่ะ
เฮ้ยเรา มี member Omiyage Japan อีกคนดีไหม
อันนี้เชียร์หมาไม่ได้นะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ดีครับ ดีครับดีครับดีครับอืม
น่ารักค่ะ โอ้ยน่ารักมากเลยเนาะ
อ่าโอเคครับ น้องชา
ค่ะ
คราวนี้วันนี้ขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับวันหลังก็ไปเที่ยวอีกด้วยกันครับ
อืมงั้นให้น้องจาฝากช่องอีก
อืม
ค่ะ
ครั้งหนึ่งชื่อช่องอะไรนะคะ
ครับ
Omiyage JAPAN ค่ะ
ช่องตัวเองสิ
อ๋อ Okusanlife ค่ะ
Okusanlife เนาะ
ถ้ายังไงนะ
ฝากด้วยนะคะ
เอฝากไปติดตามน้องจาด้วยนะคะคือคลิปน้องจาจะเป็นไลฟ์สไตล์แบบไหนนะในช่อง
เออจะเรื่อยๆค่ะมุ้งมิ้งกับแฟน
โอ้น่ารักมากน้องจาแบบคุยสนุกม
ครับ นัตโต
<laughs> ใช่มุ้งมิ้งกับ
าก
ใช่ครับ
แฟนอะไรอย่างเงี้ย
คุยสนุกจริงๆนะคะยังไงเอฝาก
โอเคนะ
ฝากด้วยฝากด้วย
น้องด้วยนะ
สุดท้ายบอกได้ไหม
อ่ะ
นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ทากะเอจังนัตโตจังน้องชาด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นัตโตมือเดียว
นัตโตะมาป่ะเนี่ยคนสงสัยนะเนี่ย
สวัสดีครับ
วนมาทางนี้
อยู่นี่ นัตโตะเขาคุยอะไรกันนะคะ
เขาบอกว่าเข้า Omiyage Japan แล้วครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณน้องจานะ เออ